ฟ้าผ่าเสาไฟฟ้าทำให้มิเตอร์ไฟระเบิดไหม้สายไฟ เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีเหตุไฟไหม้สายไฟที่เสาไฟฟ้าท้ายซอยศาล เจ้านาจา ซาไทจื้อ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุพบไฟกำลังลุกไหม้สายไฟตรงเสาไฟฟ้า และมีการระเบิดเป็นระลอก เจ้าหน้าที่มูลนิธิจึงนำถังดับเพลิงมาฉีดจำนวนสองถัง เพลิงจึงสงบ จากการตรวจสอบพบว่าสายไฟและมิเตอร์ไฟฟ้าได้รับความเสียหาย จากการสอบถามนายหนุ่ม ชาวบ้านที่อยู่บริเวณดังกล่าวได้เล่าว่าตนนั่งอยู่บริเวณหน้าห้อง มีฟ้าผ่าลงมาที่เสาไฟฟ้าแล้วไฟก็ลุก ตนจึงรีบไปแจ้งมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากตรงนั้น นายกฤษฎาชัยสุวรรณ เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการได้เล่าว่า ตนได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีหม้อแปลงระเบิด จึงเดินทางมาพร้อมรถน้ำและถังดับเพลิงมาตรวจสอบ พอมาถึงก็พบแสงเพลิงที่หม้อแปลง มีแสงเพลิงและกำลังระเบิดพึบพับ ตนจึงนำถังดับเพลิง ฉีดดับไฟไว้ รอเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาตัดไฟ เดี่ยวสลาวุธ คงศิลป์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน